ชมแม่ค้าขายน้ำครับผม
ซ่อมพอ3 ปีแต่ว่าแม่ข่อยสิจำได้คือเก่าบ่
มาครับได้พักพร้อม
มันถ่ายแม่ค้าคนสวยไปลง YouTube
งานครับ
มันร้านดี
แม่ค้าขายน้ำสวยมากเลยผม
ตัวนี้มันบ่
แม่น
อ๋อขอ FC แล้วสั่น
มาครับวันนี้ตำค่ะตำปลามันคอครับผม ครั้งแรกครับผ่านไปผ่านมาบ่ได้แวะจักเที่ย
แม่ค้าออก
ร้านชื่อหยังครับแม่ค้าที่
ดังได้บัด
แม่หมิวจ้ะ
แม่มิว
ดังได้บัดกระเทินได้ลง
ตามแม่หมิวพาณิชย์
ครับ
ไปลงร้านไปทอด ไปลงร้านกล้วยทอดแต่แม่มึงจะไป
ครับนะของมีแต่สดๆเดี๋ยวรอเบิ่งตำปลาอยู่นี่ขายจักบาทนะครับ
เทศมาขายบ้านเรา
30 จ้ะ
30 บาทนะครับ
เอ็ดไปเลย
กำลังทอดลูกชิ้นเดี๋ยวไปชมลูกชิ้นได้ไหม
เก้ามันมีตลาดนัด ก็ไปท่ายแล้วตลาดนัด
อืม
อะไร
อันนี้ทอดลูกชิ้นครับ
ครับผม
ทอดลูกชิ้น
นี่ครับบรรยากาศอยู่โค้งพอดีครับไปทางนี้ครับ
ขายอันนั้นขายอันนั้น
ทางจานครับผมไปทาง กาฬสินธุ์นะครับนี่ ครับมาแวะซิมเบิ่งครับบ้านค้อ ร้านเพิ่นใหญ่มากเลยของเพียบเลยครับผม มีหมดทุกอย่างเลย อยู่โค้งขึ้นมาพอดีเลย
บ้าน
เดี๋ยวแนวไปกินกับตับปลาน้ำหอมครับผมโอ้โหนี่ของโปรดเลย คอหมูย่างครับกับแมงสะดิ้ง
เข้าไปเบิ่ง
มาของนี่เพิ่นครับเต็มไปหมดเลยทุกสั้นปลาแดกทุกยี่ห้อ
ใจดีแต่ได้หนีว่าแต่เพิ่นมาเจอกันไม่อยู่นี่ก็ถามว่า ไปใส่มันอยู่เจ้าอดเอา
เห็นใส่ผงชูรสซ้ำ รสมาก
แม่ค่ะกะโอ้อ่านผู้ดังอยู่เนาะยิ้มบ่ได้เนาะ
ไม่เห็นเด้อ
แม่ค่ะก็ยิ้มบ่ได้เนาะแม่ค่ะก็ยิ้มบ่ได้
กีฬาลาดเลยบ่ลูก อ่า
ครกใหญ่มากครับผม
ปั้นเหมือนว่า
เผ็ดๆครับผม ต้มปากหนาม คอหมูย่างครับ ครับแมงสะดิ้งกรอบ สวัสดีครับผมลมแรงมากครับเป็นสั้นแบบสูงสุดของหอคอย สวน Luk Esan นะครับผม นะครับตำป่าบ้านค้อ ครั้งแรกเลย ในที่เคยผ่านไปผ่านมาบ่เคยแวะกินจักเที่ยครับผมครั้งแรกจริงครับ บ่แม่นตั้งแต่ถ่ายคลิปเลยตั้งแต่บ่เคยกินจักเที่ยเลย แล้วพอมันเปิดได้โดน แซ่บมากครับผมเห็นแต่น้อยในร้านเนี่ย สดดีมากเบิ่งหัวหอยกันเลยครับผม คอหมู บ่สดเท่าไหร่ครับแต่ก็ แซ่บมาก ต้มแห้งปากหนามวัว เนี่ยหั่นเพื่อไปเช็ดผ้าแล้วผ้าของผมอยู่ตลาด แซ่บมาก ผิดหวังครับผมอาจจะแวะร้านเพิ่นดูล่ะ มันอยู่โค้งพอดี ทำเลดีอยู่แล้วล่ะครับ ลูกสาวงามบ่ ครับเผ็ดๆ30 บาทว่าโอเค แค่นี้20พอไปอย่าง20 อร่อยมากมายมหาศาล ห่างจากสวนผมได้มั้ง4 กิโล บ่ไกลครับ อยู่แนวเขากัน ลมแรงสักหน่อยเย็นมากเลยมันจะเป็นแบบหน้าหนาวแล้วนี่แหละ แซ่บพอกันดีก็มู่กันนี่แหละ จิ้มน้ำส้มตำขึ้น แซ่บมาก ต้มแห้ง เขาตำมาคุ้งครับผม เป็นตำปลาใช่แมงสะดิ้งอ่ะขึ้น หัวหอยพุ่นให้เยอะมากเลย ขอโทษ ข้าวหมูสียังไง แต่รสชาติ ตำปลาจะออกหวาน หวานแบบแซ่บนะครับผม คนชอบหวาน เรื่องตรงไหนต้มแห้งบอกเลย กับน้ำตำหุงนัวๆขึ้น สุด ในหลายความ มันได้หน่อยครับผม แต่หัวหอยยังเต็มไปหมด ต้องตำปลาแบบใหม่ๆครับผม ก็คือลอง นะครับทุ่งไทย แนะนำเลย ปากหนาม ต้มเปื่อยๆ แจ่วขมแจ่วส้มอะไรได้เบิดเลยครับ ตำตำหุ้งแห้งเขาครับ สุด นี่จริงสวยใคร ไปครับผม เดี๋ยวซูมวิวมา ครับ ดีใจ น้ำส้มตำอะไร บักกอกแซ่บ แซ่บมากครับผมเป็นแจ่วบักกอกพริกสดกัน ร้านเนื้อย่างครับข้างๆเดี๋ยวซิมให้เบิ่งสักวันครับผม จะติดสวนเลย เขียวขจีไปหมดครับ ฤดูเขาเขียว ขามสุกแล้วครับเคิมแล้วป่ะพ่อมาดองแล้วป่ะ